วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวเล่คลิปนี้เราก็มาติดตามอัปเดตข่าวสารของแม่ออนออนอุมากันบ้างครับ นักตบคนเก่งอดีตทีมชาติไทยของเรา ซึ่งตอนนี้แม่ออนก็กำลังลงเล่นให้กับทีมสโมสรโคราชอยู่นะครับ แต่แม่ออนก็มีการแวบมาไม่กี่วันนะครับ เพื่อที่จะลงเล่นให้กับการแข่งขันรายการหนึ่งของเวียดนามครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับมีการแข่งขันกันไม่กี่วันเองครับ หลังจากนั้นแม่ออนก็คงจะกลับมาเล่นให้กับโคราชเช่นเดิมครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาดูภาพล่าสุดของแม่ออนที่ทีมงานของเวียดนาม ได้มีการเปิดเผยเอาไว้นะครับ กับการร่วมซ้อมกับเกเล็กซิโมครับ ซึ่งเป็นทีมของแม่ออนที่จะลงแข่งขันในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ แม่ออนก็มาในลุคชุดสีชมพูเลยนะครับ ร่วมซ้อมกับน้องๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น้องๆนั้นรู้สึกดีใจตื่นตาตื่นใจกันอยู่แล้วครับ ระดับมือตบอดีตทีมชาติไทยที่ได้ไปโลดเล่นในเวียดนามอีกแล้วนะครับ ก็ต้องรอเชียร์แม่ออนออนุมากันครับ วันนี้สองทุ่มเรามารอดูกันครับว่าแม่ออนจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหน แต่ดูจากครั้งที่แล้วที่แม่ออนไปเวียดนามนะครับ มาจนถึงไทยแลนด์ลีกก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มนั้นดุดันแล้วก็ดุเดือดจริงๆครับ เอาใจช่วยแม่ออนกันครับสองทุ่มวันนี้ในรายการแข่งขันของเวียดนาม